สวัสดีครับผมบู Rocket Sound ครับวันนี้จะพาท่านผู้ชมมาดูงานติดตั้งในรถครอบครัวนะครับเป็นรถตู้ Toyota Commuter คันใหญ่เลยครับผมเดี๋ยวตามดูเลยครับงานติดตั้งในรถคันนี้นะครับลูกค้าเน้นความบันเทิงในรถเน้นที่เป็นแบบครอบครัวนะครับไปกันหลายคนเลยให้เราทำคอนเซปต์ว่าทำไงให้มีทั้งจอหน้าจอหลังดูทั้ง YouTube ออกจอหลังได้นะครับเราก็เลยนำเสนอจอที่ได้มาตรฐาน หรือว่าจอที่เป็น Android ที่มีคุณภาพถึง 2K นะครับผมด้านหน้านะครับส่วนจอเพดานเนี่ยเราใช้จอเพดานขนาด 15 นิ้ว ซึ่งเป็นจอมอนิเตอร์นะครับสัญญาณภาพจากจอหน้าขึ้นจอเพดานได้เลย ถัดมานะครับผมก็จะเป็นลำโพงข้างหน้าเป็นลำโพง 3 ทางนะครับตอนลำโพง 3 ทางเนี่ยเราใช้ลำโพงของ Ranbow นะครับลำโพงคู่หลังเนี่ยจะเป็น 2 ทางด้านหลังคือแยกชิ้นเราทำดีไซน์เป็นมุมองศาขึ้นมาหลังสุดของคนนั่ง ซึ่งลำโพงเนี่ยมันไม่มีซาวใหม่แล้วเราสร้างขึ้นใหม่เพื่อให้ได้มิติ แล้วก็ได้คุณภาพเสียงทั้งคันรถนะครับในเรื่องของคุณภาพเสียงนะครับเราจะได้ติด preamp เพิ่มนะครับ preamp เนี่ยลูกค้าชอบ เพราะว่าลูกค้าติดมาหลายคันและเน้นในเรื่องของการปรับเอง การเพิ่มเบสลดเบสเองหรือว่าเพิ่มเสียงเอง ปรับ EQ เองได้อย่างสมบูรณ์แบบ แล้วก็สะดวกกับคุณลูกค้านะครับผมถัดมาด้านหลังนะครับ power amp เราจะวางตรงตำแหน่งหลังคนขับ แต่คนนั่งข้างๆนะครับ power amp เนี่ยเราวางเราทำแผงครอบให้ดูสวยงามนะครับผมทีนี้แอมตัวแรกเนี่ยเราใช้แอมของ Ranbow 4 Channel ขับลำโพง Ranbow 3 ทางคู่หน้าและ Ranbow 2 ทางคู่หลังนะครับผมส่วนแอมที่2เนี่ยเป็นแอมขับ sub เราใช้ แอม Prism นะครับรุ่น SE 1.200 นะครับซึ่งมีกำลังวัตต์ 1,200 วัตต์นะครับขับซับวูฟเฟอร์ของ Prism 12 นิ้ว 1 ข้าง ที่เราออกแบบตู้ sub ไว้ด้านหลังนะครับเดี๋ยวไปชมกันทีนึง แต่ด้านหน้าเนี่ยตรงนี้เนี่ยพอเราทำแผงแอมเพิ่มขึ้นมาเนี่ยลูกค้าก็เลยมีคอนเซ็ปต์ว่าอยากได้ที่วางของที่วางแก้ว เราก็เดินดีไซน์ส่วนนี้เพิ่มขึ้นมาเพื่อให้ลูกค้าเนี่ยวางแก้วน้ำวางขวดน้ำระวางโทรศัพท์ เป็นกล่องเก็บของระวางแก้วน้ำได้เลย ส่วนถัดมานะครับเดี๋ยวมาดูงานติดตั้งตู้ซับกันเลยครับ ในส่วนของงานออกแบบตู้ซับนะครับ เราได้ทำการออกแบบเป็นตู้เปิด ตู้ซับตู้เปิดเนี่ยข้อดีคือการฟังเพลงทั้งในรถและนอกรถนะครับ ได้สนุกและได้มันมากนะครับ ตู้ซับเนี่ยเราออกแบบด้านข้างมุมนะครับมุมขวา ซึ่งพื้นที่ เยอะมากปริมาณตู้นี่เต็มที่เลยนะครับตามสูตรที่เขาให้มาเลยนะครับ เพราะว่าลูกค้าได้เอาเบาะแถวที่ 3 ออกนะครับไว้วางของงานดีไซน์เนี่ยตู้ซับเนี่ยก็เลยออกมาสมบูรณ์แบบและสวยงามเข้ารูปนะครับผมและได้ปริมาตรมากครับซับตัวนี้นะครับขนาดซับ 12 นิ้วนะครับเป็นของ Prism นะครับผมตู้ขนาดสูง 12 นิ้วครับมาตรฐาน Rocket Sound เลยครับผม เป็นไงบ้างครับสำหรับงานติดตั้งในรถตู้รถครอบครัวนะครับเป็นรถที่มีขนาดใหญ่นะครับถ้าลูกค้าคนไหนสนใจนะครับสามารถโทรติดต่อสอบถามไปเลยที่เบอร์ 02-792-9999 ครับหรือติดต่อทาง Facebook YouTube หรือ Line แอดนะครับของ Rocket Sound ได้เลยนะครับหรือว่าจะ walk in เข้ามาที่ร้านเลยนะครับร้านตั้งอยู่ที่รัชดา 36 ปากซอยเสือใหญ่ครับผมวันนี้นะครับถ้าหากชอบคลิปนะครับกดติดตามหรือกด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับวันนี้ไปก่อนผมบ๊ายบายสวัสดีครับ